เอิงเอชาเอิงเอยเอิงเอชาเอิงเอยสวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ขอเชิญสดับรับฟังได้ วันนี้พวกเราทั้งหกสาวจะมาบอกเรื่องราวอาหารไทย อาหารไทยในวันนี้มีหลากหลายสีแตกต่างกันไป
มีมากมายหลายสำรับทั้งหกตำรับเป็นสูตรของไทย
มีขนมลูกชุบ พอกินไปปุ๊บ
อื้อหืออร่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือจะเป็นขนมครกของแม่ลูกดกเธอจะลองไหม ไหนๆมาลองมาลอง มีขนมสายบัวแดง
ทำมาจากแป้งขนมไทย
อืมผัดพริกปลาสับนกก็น่ากินนะเนี่ย งั้นขอลองหน่อยจะได้ไหม
ขนมจีนในกระจาดพวกเราจะพลาด
ในกระจาดเราจะพลาดได้อย่างไร ถ้าอยาก
รู้เรื่องราวมากกว่านี้ ขอเชิญรับชมเรื่องราวดีๆ ต่อไป เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่
ขนมครกถือเป็นขนมหวานที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน เป็นขนมที่รสอร่อย รสชาติหวานมัน กลมกล่อม มีกลิ่นหอม หากแต่ขนมครกโบราณแบบดั้งเดิมนั้น หารับประทานยากขึ้น และวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณอาลีสวัสดิ์จู ครูภูมิปัญญาแห่งคลองมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ของเมนูขนมครกโบราณกันครับ
ขนมครก สูตรโบราณร้อยปีของมหาสวัสดิ์ค่ะ รุ่นยายรุ่นแม่เขาลูกเยอะไงคะ ก็เลยแค่ขนมครกเลี้ยงลูกค่ะ
โดยส่วนผสมของตัวแป้งนั้นมีดังนี้ครับ ข้าวสารหอมมะลิ หนึ่งพัน กรัม ข้าวสุก ห้าร้อย กรัม น้ำใบเตย สามพัน กรัม เผือก สามร้อย กรัม ส่วนตัวหน้าขนมครกมีดังนี้ครับ หัวกะทิ ห้าร้อย กรัม หางกะทิ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทราย สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งร้อย กรัม ต้นหอมโรยหน้า สองร้อย กรัม
หวานมันเค็มค่ะ หวานมันเค็มชัดเจน ค่ะ เพราะว่า มะพร้าวก็ขูดเองค่ะ ไม่ใช้เครื่องเลยค่ะ ขูดขูดกระต่ายเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ แช่แป้งข้าวสารนะคะ ข้าวเจ้าน่ะค่ะ แล้วก็หุงข้าวสุกใส่ ใส่ไปใน ในข้าวนะคะ แล้วเช้าเนี่ยตีสองเนี่ย สมมุติว่าแช่แล้วก็ตีสองเนี่ยโม่แล้วเนี่ย
สำหรับวิธีทำขนมครก เริ่มแรกนำข้าวสารล้างน้ำให้สะอาด แช่น้ำไว้สัก แปด ชั่วโมง จากนั้นนำข้าวสารผสมกับข้าวสุก น้ำใบเตย เผือก ซอยผสมรวมกันแล้วใช้โม่หินโม่ให้ละเอียด เมื่อได้แป้งแล้วจึงนำมาผสมหัวกะทิ หางกะทิ น้ำตาลทราย เกลือให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อกระทะขนมครกร้อน จึงหยอดตัวแป้งที่โม่และหน้ากะทิ โรยด้วยต้นหอม ปิดฝา เพื่อให้ตัวขนมครกเหลืองกรอบ แล้วจึงแคะออกจากกระทะ ประกบกันใส่กระทงใบตองพร้อมรับประทาน หลายคนอาจยังไม่เข้าใจว่าทำไมส่วนผสมของขนมครกแบบโบราณ ส่วนหนึ่งจึงใส่ข้าวเจ้าสุกบดหรือโม่ลงไปพร้อมๆกัน ทั้งนี้ข้าวสุกจะเป็นส่วนผสมสำคัญที่จะช่วยให้ชิ้นขนมครกเมื่อสุกแล้ว เวลาแคะออกจากเบ้าขนมครกจะยังคงรูปทรงสวยงามและน่ารับประทาน ด้วยขนมครกที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ในรูปแบบของหวานของว่างพอดีคำ เสน่ห์ของขนมครกคือรูปทรงโค้งที่มีผิวกรอบ เนื้อนุ่มและหอมกะทิอย่างมาก ในครั้งหน้ารายการตำรับเก่าเล่าเรื่องจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความอร่อยในเมนูใด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดตำรับอาหารไทยโบราณ ที่จะนำมาบอกเล่าต่อในตำรับเก่าเล่าเรื่องกันนะครับ
ตอนนี้ลูกหลานเขาไม่ยอมรับกันนะ <laughs> อยากให้ลูกหลานทำต่อค่ะ แต่ลูกหลานเขา เขาไม่รับอ่ะ